ตามมาปรุงคนละอัน
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุข
ปรุงหมดแซ่บ
เจ๊
คนเนาะ
จะไปดีดี
พบพ่อกับซ่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง
คิดเลยเจ๊เท่าไหร่
มื้อนี้ก็มา
ต้องขีดตาเท่าไรก่อนนะ
สามสิบเจ็ดมา
สี่สิบเจ็ด
เออสี่สิบเจ็ด
ลองให้ป้าเราคิด
อยากกินเสร็จรอบพี่เลย
ไอ้ ตอนหาไอ้แปดพันกับสามถวยเนาะ
อืม
เก้าสี่
แปดพันอ่าซาวสี่
เก้าสี่
สามแปดสี่
ซาวสี่บวกอันนี้ก็เป็น
เก้าสี่บวกหกก็เป็นสามสิบ
อันเป็นสามสิบเออ
สามสิบ
บวกกับ
สี่สิบเจ็ด
เออ
แม่นแหละ
เออเพราะว่าอันนั้นก็เจ็ดเนาะ
อืม
และอันนี้ก็ถ้วยละสี่พัน
บุ้งแม่บาสิ
สี่สิบเจ็ดเอาให้ป้าละแม่เงิน หลังจากเฮากินแล้วพี่น้องไอ้น้องดำก็กินเรียบร้อย ทีมงานคนหญ้าเฮาก็น้องมอดน้องบอยู่กินเฮาก็สิ
ซื้อ
ซื้อไปฝาก
ไม่กินมาครอบครัว
กินมันดีกว่า
แม่น ยังเฮ้ย
กินไหมกินก็
ขีบไหมเฮ้ย
สวัสดีป้าลุง
จะบอกเฉยๆบ่เฮ็ดเพชรดอก
ยังติดแก้มนะเคออกนะ
ยันมาหน่อยอยากกินน้ำ
โอ้ยมันกินเผ็ดกันแล้ว
มีนะ
แต่ไม่ต้องเอาเผ็ดดอก
เขาปรุงบุเป็นนะเขาบุปรุงได้
เออให้เราเช้าตุ๊บปุ้งก็ได้
เอาเทลงรถ
เอาเท
มดมันก็กินสไตล์เดียวกับมึงนั่นแหละ
เทลงโหลดอ่ะ แต่ว่าของมันนะเผ็ด
เพชรบอก
เออ
ก็ไปก็บอกเขาว่าเพชรตรงหนึ่ง
น้องดำกับน้องสลาเป็นคนปรุงพี่น้องครับ
เอาเองเพชรนี่เอาเองเด้อ
พอแล้วบีบใส่ลายลาย
น้ำส้มใส่สู้
<laughs> ซอสพริก
นี่นี่นี่น้ำส้มใส่สู้
เออ ลูกเช้าลูกเช้าคือบ่สบายดี
มึงบอกว่า
เออลูกเช้า ทำภารกิจอยู่พี่น้องเลย
แต่ว่าสตาร์ว่านี่กินเพชร
ซื้อไปผากสองถุงเนาะ ซื้อไปผาก
มึงบ่ไล่ดอก
หลานๆพี่น้องไปสองถุง
พอมาสอยเวียกสอยงานเนาะ
แม่น
พออยากเลี้ยงเนาะ
จะตอบแทนนะพี่น้อง
นะ
ตอบแทนบุญคุณเพื่อคิดเพ้อ
<laughs>
ตอบดูๆนะ
ต่อเลยดู น้องดำใส่งบไปเท่าไหร่ สิบเอ็ดพัน
โอ้มันลายกูมึง
เฮ้ยมินี่ เฮ้ยมึงไม่ได้ลานะ
อืมมินิ
ปรุงให้มันทั่วดำปรุงให้มันครบสุดได้เลย
มันแป้งนัวก็ใส่เลยมันแค่มาใส่อยู่
นัวจำสีนัวเนาะ
ยังไงเนาะ
พอหนึ่งพัน
อืมเลยนัว
ถึงแล้วเนาะ
เพชรเพชรบัวนะ
อย่ามันดับให้มันหัวลอยจังบอกแม่
เดี๋ยว เพชรเพชรเดี๋ยวจัดให้
ไว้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 
น้ำตาย
ไปบ่มีคนอยู่หรือว่ากินข้าวอิ่มหมด
โอ้ยข่อยบ่อยากว่าเอารถนะ
แซ่บนัว
ว้าย
เอาให้ป้าไม่มาหรอไหม
ไปบ้านเลยเจ๊เอ้ย
เอาน้องดำเนี่ย
โอ้ยเขาบ่มีรสชาติหรือมาละชิมเลย
<laughs> ชิมมึงเนี่ยเฮ้ยไปไป
ฮะเขากินนั่นว่าเจียนเขามันบ่มี
เออมันกินเย็นเขาดิ เนาะดำ ไปพี่น้องไปพ่อกันอยู่กับ แถวทางหรือว่าเทียงน้องมอสเลยเนาะ
เรื่องเงิน
ว่า หรือว่าเฮือนสิเห็นไผต้องไปรุ่นกันเลยป้าย มาหอดเทียงนะพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
น้องดำเป็นนำคนนำทีมมา
น้องที่
ไปคืนรถเดี๋ยวมันสิอืด หอดเทียงเขาลงแล้วพี่น้อง
การเล็กน้อยเอียง ไว้ออกมา
ไปคนหยาน้ำก็ต้องเอามาให้กินพี่น้องเอ้ยให้กินอยู่ผู้บ่กิน
อ้าวอ้าวสบายดีพี่น้อง
เป็นอะไรลุงสบายดีบ่บ่ได้เห็นเหิงเลย
โอ้
ก็ก็สบายอยู่แต่ว่าหากับผักผ่อนมื้อนี้แหละ
อืมไปก้าวนำไปใช่ลุง
หาสี่สี่ผู้ที่สิบมื้อผู้เดียว
มาหาติดต่อเลย
ตอนนี้จนบ่จนหมุนบ่เลยมันก็จนบ่
ได้มือแล้วจากโลลุง
ไปมื้อก็สี่โลห้าโล
อืมไปกะหาเนาะ
โอ้ยลายมีแต่ผู้หา
สี่ห้าโลพี่น้องโลละสิบพันเนาะ
โดย
ได้มือละสี่ห้าสิบพัน
ค่าน้ำมันน้ำมัน
พอใครก็อยู่ชื่อๆเนาะ
เจ้าคือบอกไปต่อเจ้าคือบอกไปต่อหนูเบียกนั่นนะ
โอ้
อย่าไปใกล้มันมันบิน
มันดีมันดี
อย่ามาพี่
มากินนะแม่
ยังว่าบ่ได้ไปมานี่นะ
เอาบอกกินได้หาเอาอิ่มเลย
อืม
อันนี้บ่ได้ไปก็คือว่าพักผ่อนเลย
ตัวบอกกินบ่ดำ
นะ
พี่อย่ามาพี่
ไม่กินแต่ก็
บ่แล้วเฮาก็กินอิ่มนะ กิน กินข้าวเลยลุง
ยังบ่ทันกินข้าวเที่ยงเขาอัน
เออ
พอดีเขาแม่กับอันน้องเม็ดเพิ่นมาเพิ่นสิตำบักหุ่งพอดีกินข้าวเที่ยงนำกันเอา
เออ เอาเลยลุงกินกินลุง
มากนี่
กินก่อนรถ
เพชรอยู่นี่
เพชรนะอุ้มตัวน่ะเพชร
ตัวนี้
นอนแต่เฮิงเลยมอมี
นอนพอดีสิบโมงอ่ะ
อ่าโอ้
มันกลางคืน
สองชั่วโมงเลยเนาะ
สิบโมง
เขางามอยู่ลุง
โอ้เขานี่งามขนาดเอาเว้ย
เลี้ยวลงไปเคี้ยวหลุมๆเนาะ
โด
โอ้ยตรงนี้พี่น้อง
จะวางเอากับพวกเพิ่น
แกเบอร์ทองนี่
มาอยากซ้อมแต่กินบ่
เดี๋ยวเตะแล้วเนาะ
บ่บ่กินเพิ่นไม่กินเบิดเลย
ซ้อม
งามจังว่าให้เอาลงไปวิ่งบงโลกพี่น้องเบิ่งโลกเขา
งามเลี้ยวลงไปนะปุ้ย
งามเอา
หักดินแหก
หญ้าก็บ่ค่อยมีเนาะ ในหน้าผลมีแต่หญ้า
อยู่อยู่ช่วงลุ่มตอนดำเล็กๆหญ้าลายเอาเลย
อืม
ลกบริอยู่เลยทางคันจนแปลนเบิด
ตอนนี้ใครนี่บ่
โดยก็มันมันใหญ่นะว่าไงมันมันใหญ่มันวิทย์หญ้านะ
อุ้ยมาหน่อยจะเอามาเดี๋ยวฉันมาหน่อยนะ
เนี่ยลูก
มาในเฮือนนี่แล้ว เข้าป่าน้องเยี่ยมไปหาหน่อไม้พี่น้อง
พุดกิโล
เออคุณจิโร่บอกผิดนะคุณจิโร่
บ่ ทั้งหาหน่อไม้ทั้งพุดกิโล
สบายดีปะโลงลืม
เดี๋ยวบังเอาเบิ่งมาก่อน
อยู่แต่ลุงกับน้องมอสแล้วก็น้องมี่
เอาเบิ่ง อันนี้ ขี่ซี่ยังบอกไปขายอยู่ดินะ
มาวานนี่
โอ้ยไว้ให้มันหลายๆไปแล้วเลย
มาวานนี่
ซื้อ
มา
แม่มันบุครบบ่นี่
ก๋วยเตี๋ยวมาให้น้องมอส
โอ้ยมามีปลาไก่เลยยันเด้อ
อย่าไปใกล้ลูกอย่าไปใกล้ <laughs> อืม
มันห่วงนะเขามันบ่นะมันยังไม่กัด
เพราะว่ามันลูกมันยังน้อยเนาะ
โดยมันน้อย
ให้ปรุงเอานี่
มีช่องคนปรุงนะอาโตกับ นี่เด้นี่หมอดำนี่
เฮาเฮานี่ได้ปรุงตัวเผ็ดนะ
<laughs>
หวานหวาน น้องดำดิบอกเขามากินน้ำกันไหมน้องดำ
อิ่มละ
ทำไหม
เบิดพัวเธอหนึ่งบุญ
กินแล้วลุง
ฮะ
เบิดพัวเธอหนึ่ง
เดี๋ยวเที่ยงก็ห่อนะเว้ยปลาเตาอบเลย
ฮ้อนนะลุงเนาะ
เลย
มันบังต้นไม้เนาะมันบ่คือของเขาลุงเล่นนะ
ลุงเล่นจนหนาว
เออมันอัน บ่มีต้นไม้บังอันนี้บัดมีต้นไม้โลดโอ้ย
เข้าของเขาไปไปนอนอยู่แล้ว
อ่า ฮ้อนคือว่า
ช่วงแล้วบริลงไป
คันบ่พอหยังกับปรุงใหม่หมด
โอ้แซ่บแซ่บ
น้องดำจัดไปน้ำตาลประมาณสิบบ่วง
นี่แหละ เอาหมักกีฬาไว้หมักเย็นวัน
มักหวานบ่ลุงจัดไปจ้ะ
เย็นวัน
คันบ่มากแล้วให้น้องดำโลด <laughs> ชื่อมาช่องทุงแต่ลุงเพิ่นยันกินบ่หมดพี่น้อง ก็เลยกินทุงหนึ่งพอดีแล้วไว้ให้เขาน้องเยี่ยมนำเขาป้า
อืดพอดี
แล้วก็น้องมีเออน้องอัน มีน้องบี้
น้องมิ
น้องมีโอ้ยเห็นกันอยู่มือก็เว้าก็บ่อยากดื้อ น้องมี
สามสิบสามแหละ
คนเบื่อสบายเลยครับ
สามสิบสามสี่สิบ
ยังลุง
คนเบื่อสบายไปแล้ว
เออโตบ่ค่อย อันนั้นบ่
มือวันไปซื้อยาให้กิน
อืม น้องมีบ่ค่อยสบายพี่น้อง
กินยาแล้วก็นอน
ห้องตากแดดเนาะ อีกหน่อยบางคนบางคนแต่บางคนน่ะแข็งแรงเด้อ
ขึ้นแข็งแรง
กินเผ็ดนี่บ่ได้เผ็ด แลนนี่หันดินดิด
ว่องไวพุทธ เห็ดเวียกนะครับ
ใช้มองหนึ่งเข่านะลุงนี่
โดย
เออ ไปเว้ย
โดยอย่างเอาลูกวิวของไหหน้าลูก
ข้าวงามบ่ข้าว
งามมาก
เดี๋ยวลงไปเคี้ยวลืมๆเนาะ
อืมมันทำมันมันแห้งเอา
ฝนตกแห้งอยู่คืนนี้ลุง เออว่านนี่นะตอนกลางเว้นนะ
โชคบุแห้งไปเลยน้อยเดียว
เอออยู่พุ่นน่ะแห้งได้ แห้งแห้งแต่ว่าก็บ่เฮิงแต่ว่าฝนน่ะปุ้ยแห้งเลยเหรอ
เมื่อคืนเนี่ยเป็นเยื่องกบไปสี่หาโต๊ะ
ห้องก้อนเหรอบ้าน
มันฝนตกมากก็ที่ลายอยู่เยื่องกบ
แม่น ไปเยื่องได้กบสองตัว
ผู้ใดลงป่าย่างเหรอ
อ๋อคันแม่นตอนคันมันตกกลางคืนน่ะได้หลายกบเนาะ
แม่น
อันนี้มันบ่ออกได้กบสองตัวโอ้ยว่ะ
กบสี่หาโต๊ะพวกเขาป่าย่างจนเดึกขึ้น ทีเดียว
อืม
เยื่องได้ทีลายว่าเมื่อวะ กบสี่หาโต๊ะ ดีป่าจะตก
มันกินเส้นมันบ่ได้บ่หมด บ่มีโบงมือลิงบ่ตะเกียบก็บ่มีบ่
สอนก็แม่น
คือเลี้ยวไปเห็นกินแต่พากันกินแต่น้ำมันคือบ่มานะมือลิงนะโอ้ย
ไม่ใช่
หน้าในพานะแล้วก็ตะเกียบตะเกิบนะ
ไอ้ยังอ่ะ ผมมี
ล้างน้ำให้ก่อนลูก
อ่า
ไปก่อนลูก เอาน้ำก่อน
อันนี้เดี๋ยวเบิ่งบ่ได้ชดแต่น้ำพี่น้องเอ้ยเส้นยังอึ้งลืง
เฮาเนี่ยกินน้ำก่อนเฮา บ่เฮานี่กินเสร็จก่อน
ปกติมันเฮาตัดเส้นนะ
เนาะ
ก็โอ้หาสี่เมื่อยฮะเอา
เออนั่นน่ะเมื่อยแล้วลุงเอ้ย คอยนี่ขึ้นต้นไม้บ่ได้ได้ได้ ย่านความสูงกับปานนั้น
มึงก็หมุนไปแล้วก็
เพื่อเฮาสิขึ้นเอาเนาะ คันเฮาบ่ขึ้นปัดได้บ่หลายคันเอาทางอันนั้นเนาะ
ก็มันไปหาต่อยเอาเดี๋ยวได้มือละสองสามโลสูงสุด
มันตั้งเธอเจอตัวสูงเนาะไม้ก็บ่ถึงแถมต่อยมันก็บ่คักคือ
อู้สายดงแล้ว
อ่า
ไปทางสายดง
ไปหม่องอัน
สูง
หลายๆหรือบ่
โดยหากระต่อเนื้อตะโอกมัน แล้วก็ป่าจะ
อืม
แล้วก็ป่าจะสองมือ
อืม
การทำมิตรไปผู้เดียว
โดย โลละสิบพันเนาะโลละสิบพันหรือสิบเอ็ดพัน
โลละสิบสองเนี่ยได้
สิบสองบ่เฮ้ย
สิบสองสีงาม
เออ
สิบเอ็ดสี่สี่สิบเอ็ดก็ขาย
ห้อยลูกหลานตื่นบ่ได้ยินเสียง
อืม
เออเขาเลือกเอาบ่คันงามสุดนะสิบสองบ่
โดย
อืม
เอาแบบมัน
คันปนๆนะสิบบ่หรือว่าสิบเอ็ด
ชีวิต
เออสิบเอ็ดนะต่ำสุด
โดย
เออ
โดยชีวิตพัน ขาประจำเนี่ย
อืมทำไปขายให้ตลอดเนาะ
โดย ตะกี้กับ ตะกี้คอยไปหาดูช่วงนั้นบ่ได้ไป
อืม
จะดำนากับไปสองเทือ พอดีได้ไป
อืม
เก้ามือสิบมือเนี่ย
ไปดู กับกับมือสิมือสอนแล้วเนาะ
โดยจน เกิดจะบริกินเขาเขาเนี่ยเถื่อคนเมื่อแห้งเขาบุกินบ่บ่ดอก
ของมาเลยเนาะ มามันก็เมื่อยกับบ่ว่าแล้วมัน มันฮ้อนมันเมื่อยเนาะขึ้นต้นขี้ซี่พี่น้องเอ้ย
มื่นตาย
บ่แม่นสิต้นน้อย
โอ้ย
ๆต้นขี้ซี่นะต้นไม้จิกพี่น้อง พงไม้จิกเนาะ
มันจะกกจิก
อืมกกจิกนะ
ที่ที่ข้าไปเห็นยังบัดนี้
จักแล้วเฮาก็บ่จักคือกันเอ้ย
ไปจอดนี่
โอ้ยมันบ่แม่นดอกดำเขาก็มีกว่าหันแหล้วเนาะฉันก็สิจื้อไปยังจอดเนื้อเออยังสิลายแท้
บางทีเขาจะก็ไปเห็นยาง
เออ
ผสมที่เกิดที่ห้อถือนี่
เนาะ
โดย
เขาว่าเป็ดกระลุงเขาว่า
เฮ้ยขนมกินได้
ว่า
ไฟสิกินกันนมขี้ซี่ เนาะดำ
อืม
ตัวสิกินอยู่กับนมขี้ซี่
อืม ตาย
เขาว่าเห็ดขนมกินค่ะ
เอาไปผสมยาง
แต่มันก็ย่ำได้อยู่ดอกขี้ซี่ก็ย่ำแต่มันก็คล้ายๆขี้ดินนั่นแหละ
มันหนักบ่ให้ยืน ยืนลงไปกับเบื่อ
มันบ่เบื่อ
เธอจะไปผสมเห็ดยางเห็ดนั่นเห็ดนี่อย่างน้ำ
อืม
เป็นเลือดเป็นเลือดเล็กน้อยเล่นน้ำเป็นแดงแข็ง
เดี๋ยว
ยามพลา
เพิ่นไปแต่เฮิงแล้วบ่ไปหาชุดจิรอนี่
สามชั่วโมงนะ
ป๊าดไปตั้งแต่เช้าโพ
โดย
ไปตั้งแต่จักโมง
มาสามชั่วโมงก็ไปตั้งแต่สิบพุ่นแล้วเนาะเก้าโมงสิบโมงพุ่นแล้ว
สิบโมง
สิบแล้วไปอยู่เช้าชั่วโมงจ้ะ
เออไปขุดทางใดอนากาวะ
อุ่นเราเทิง
ทางห้วยโพ
โดย
สี่คนละมา
สี่คนบ่
สี่พอดีเป็นหก
ไผนี่
ตาเลิกกับแม่
แล้วก็เขาก็เขา
ลูกสาวเพิ่นบ่
สี่
โดยลูกสาวสองคน
เออ ป้าเจ้าพี่น้อง
แม่เตี้ยคนนั้น
เขาวันน้องเยี่ยมเขาป่านะไปหาขุด จิโร่กับน้องมีดกับเมตาพี่น้องเอ้ย สี่หาชั่วโมงเลยว่าจัน จังน้อยก็สิมาที่บ่พากันหิวข้าวบ่เนาะ
ที่มากินข้าวเที่ยง
เออ
เป็นแม่เตี้ยแล้วซื้อมาหุงซื้อปิ้งไก่มา
เออจังน้อยก็สงสัยสิพากันมาพี่น้อง
เรียกว่า อ่าก็ดื้อขอขอบคุณขอบคุณเด้อเอาเด้อซื้อ ก๋วยเตี๋ยวมากินเที่ยงอีก
เดี๋ยว
ดีไหมฮะ
ป่ะเฮาก็สิได้เมื่อแล้วบัดนี้ สิได้เมื่อแล้ว
เอาเอาไปเหงาเนาะ
สงสัยสิบ่ได้สงสัยสิบ่ทันได้ลงไปรีวิวดอกเพราะว่าโง่ควายยังกู
งัว บ่ได้กินหญ้า
มื้อหน้าเพิ่นได้ลุงคันมาสิลงไปรีวิวเขาเพิ่นก็อยากเบิ่งให้น้องมอสรีวิวไปก่อนเพิ่นว่า
รออยู่เยอะนะ
เคยล่าบอกให้น้องมอสรีวิวนาข้าวให้ดูหน่อย เดี๋ยวให้น้องมอสจัดการพี่น้องเอ้ย
เขาวิวแล้ว
รีวิวไป
รีวิวไปแล้ว
วิวไปรับนะ
เออ มาแล้วครับบัดมันงามๆขึ้นอีกแบบว่ามันออกห่วงก็รีวิวไปอีก คันบ่มีแนวทางก็ไปรีวิวโลด
จังหวะแล้วตื่นมาแล้วให้
มามาแต่มีคนเลี้ยงมีคนเอามานะ
อยากให้เพิ่นในเมื่อเลี้ยงงูเลี้ยงควายน้ำเจ้านั่นแล้ว ก็บ่อันอันนั้น
คันนี้บ่ยากก็เมื่อคันยากก็บ่เมื่อแล้วเฮ้ย
บ่ยากแล้วเขาน่ะมีแต่ลุงนี่แหละ
นี่
ไปเวียกงานเขามันสิยากหยังเขาเนี่ย จังหวะ
ปานคณะเฮ้ยน้องมอดก็ได้
ไปหามีแต่ลุง
หาอัดเจน <laughs> อัดน้ำหัว เวลาฝนตก
ตื่นมา
เนาะดำ
อืม
ตัวก็เฮ็ดอยู่
เอากูไปหาปลามือนี่
แม่นป้านได้อยู่เว้ย
ได้
เก่งเนาะตัวเนาะ
โคตร เล่มาแล้วลังหยับมาแล้ว
เอออ่ะปิด
เขานอนอยู่บ้านในบน มันจะลูกนอน
บ่มีกระปุ้นเด้อ
มีแต่เพอเพอก๋วยเตี๋ยว
บ่มีกระปุ้น มีแต่เพอถุงเดียวกินหมดแล้ว <laughs> มาเลยพี่น้อง พาตัว เป็นลาย ได้บ่
ได้ได้
ดับนะจิรอเขาเนาะ
ไปดีพี่น้องเฮาก็มาแต่คนที่
สบายดี
สบายดีพี่น้องบ่ได้ดับเอาแต่ต้มเห็น
รอ
นะแต่ตัวเห็นบ่ป้า
มาขึ้นมา
เต็มเทียงบาท
เมื่อยเมื่อย
นะ
เอา
ไปได้จังโมงอ่ะนะ
ลืม
ไปนักหมักบกพี่น้องเอ้ย
ไปตั้งแต่เก้าโมง
หมักบกเก็บมาแต่โคกด้านมาเห็นในคอกงัวเขาเจ้าบ่ได้อยู่กระสอบหนึ่ง
ไปแต่เก้าโมง
ไปเอาในของง่วงเขานะ
พอแล้วเอาอยู่คอก
ไปซื้อ
บ่
แล้วคอกงัวเขาเจ้าเอามาไว้มานะ
บ่ โอเคพี่น้อง
นึกว่าเอากระปุ่นมาสู่กินเถอะ
ยังบ่ทันแล้วป้าเอ้ย
มันแล้วอยู่
ยังกระปุ่นยังอยู่ปากซอง
อ้าวโอ้ยว่า
ยังบ่มาซ้ำ
เออ
ว่าตอนเที่ยง
น้ำก็น้ำก็ยังเฮ็ดยังบ่แล้ว
มันจะเป็นตอนแรงเหรอขนาดนั้นนะ
สงสัย
ตอนแรกแล้ว
โอเคพี่น้องขอบใจจุกูทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe
ติดตามช่องน้องมิดนำเด้อปะลุงเด้อ
ซ่องซ่องซ่องเมตาน้ำพี่น้องแล้วก็ซ่องบาวต้าน้ำเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมอย่าพลาดพอบาวต้ายังไม่ได้ฮอดหนึ่งพันซับพี่น้องจ้ะ
อย่าลืมพี่น้องส่องบ่าวต้าแม่ต้าแล้วก็น้องมิดน้องมอดพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น ขอบคุณหลายๆนะจ้าอย่าลืมเข้ามาดูมาส้มหลายๆเด้อซ่องเคยหลาแล้วก็ส้มหลายๆ
น้องดำมายังนี่
มาหน่อย
คือกันพี่น้อง แล้วก็ซ่องเมตาซ่องน้องมิตรน้ำพี่น้อง
มายัง
มาเพิ่มจุ
แมนช่องแม่ต้าช่องน้องมิดช่องบ่าวต้า
บาวต้า
น้องมอดไปแล้วพี่น้อง
ฝาก ฝากด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆ
พอกันคลิปหน้าสบายดี